สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึงสเปค realme X7 นะครับ มีอะไรบ้างติดตามครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็น Super OLED เลยขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus นะครับ มีค่า Refresh Rate อยู่ที่ 120 Hz เลย กระจกตัวนี้นะครับให้มาเป็น Gorilla Glass 5 นะครับ แข็งพอสมควร ส่วนชิปประมวลผลตัวนี้ให้มาเป็น MediaTek Dimensity 800U นะครับ มาพร้อมกับชิปกราฟิกนะครับ เป็น Mali G57 มาพร้อมกับแรม 2 ขนาดนะครับ มี6 GB กับ8 GB เป็นแบบ LPDDR4X นะครับ แล้วก็หน่วยความจำตัวนี้ให้มา 128 GB เลย เป็นแบบ UFS 2.1 ด้วย แล้วกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ให้มา 32 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังจะมี 4 ตัว มีเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล เลนส์ที่ 2 เป็นเลนส์ ultra wide นะครับ ถ่ายมุมกว้างอีก 8 ล้านพิกเซล กล้องที่ 3 นะครับ เป็นกล้องถ่ายขาวดำนะครับ ภาพขาวดำอีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องที่ 4 ตัวนี้จะเป็นกล้อง macro นะครับ ถ่ายระยะใกล้อีก 2 ล้านพิกเซล ตัวนี้นะครับรองรับการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง 8K เลย แล้วก็แบตเตอรี่ให้มา 4,200 มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วอีก 65 วัตต์ด้วย ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็น USB Type C มาพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอด้วย ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย 5G เลย เป็นแบบ SA ทับ NSA นะครับ แล้วก็รองรับซิม 2 ซิมเลย เป็นบลูทูธ 5.1 ระบบเสียงตัวนี้นะครับ เป็น Hi-Res เลยนะ แล้วก็ทำงานอยู่บนปฏิบัติการ Android 10 ด้วย ครอบทับด้วย Realme UI นะครับ ตัวนี้มี 2 ราคานะครับ อย่างเช่น RAM 8 ROM 128 ตัวเนี้ย ราคาจะอยู่ที่ 1,799 หยวน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 8,200 บาท ส่วน RAM 8 ROM 128 ตีเป็นเงินจีนก็อยู่ที่ 2,399 หยวน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 19,000 บาท และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ